สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม regame และในวันนี้ผมจะมาแนะนำ Build Order เบื้องต้นของฝ่าย Delhi กันครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปยึด Secret Site ได้ตอน เจ็ดนาที สามสิบ วินะครับ โดยเริ่มต้นครับเราจะส่งคนงาน ห้า คนครับไปตัดไม้แล้วก็ส่งอีก หนึ่ง คนครับไปสร้างเจ้าตัว mill ไว้ตรงเบอร์รี่นะ แล้วคนงาน supply ที่ แปด นะครับเราก็จะ rally point ไปที่เจ้าตัว mill ทันที เนื่องจากคนงานคนแรกครับหลังจากที่เราตอก mill ได้ถึงประมาณครึ่งหนึ่งปุ๊บเราก็จะส่งไปสร้างเจ้าตัวโบสถ์ทันทีครับผม เนื่องจากเราต้องการอัพ wheelbarrow ให้เร็วที่สุดนะ ดังนั้นเราต้องให้ออร่าของโบสถ์ครับมันครอบคลุมไปที่เจ้าตัว mill เป็นอย่างแรกนะครับ ไม้กับทองเนี่ยถือว่าเป็นของแถมนะ ถ้าแบบอื่นไม้กับทองแบบเกิดคนละที่อย่างนี้ครับ เกิดคนละจุดอย่างนี้นะ ผมก็แนะนำว่าให้สร้างโบสถ์เนี่ยอยู่ข้าง mill ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ แล้วก็คนงานนะครับหลังจากตัดไม้ ห้า คนแรกนะครับ drop ปุ๊บส่งไปที่เบอร์รี่ทันทีนะครับ แล้วก็คนที่ตอกโบสถ์นะครับก็อย่าลืม rally point ไปที่เบอร์รี่ด้วยครับ หลังจากที่เราสร้าง mill เสร็จปุ๊บครับ อัปเกรด wheelbarrow ทันทีนะ คนงาน supply ที่ เก้า ครับผม อย่าลืมสร้าง house ด้วยครับ เพราะหลังจากเราสร้างโบสถ์ปุ๊บ supply จะบล็อกนะครับ เพราะเราจะได้พระฟรีมาหนึ่งรูปนะ ปั๊บ เห็นไหมครับ supply block ทันที แล้วก็หลังจากที่เราสร้างโบสถ์เสร็จปุ๊บครับ ให้คุณผู้ชมอัพเจ้าตัวเทคโนโลยี Efficiency Production ทันทีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าจะอนุญาตให้เรานะครับสามารถเอาพระเข้าไปในฐานทหารได้ อย่างเช่นโรงม้าโรงธนูโรงทหารราบ หรือว่าจะเป็น siege workshop ก็ตามนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างทหารได้เร็วขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือลดเวลาไปครึ่งหนึ่งทันทีครับผม รวมไปถึงการอัปเกรดเทคโนโลยีนะ อย่างเช่นพวกล้อ siege หรือว่าเป็นชุดทหารขึ้นยุคต่างๆนะครับ สำคัญมาก แล้วก็ค่อยอัพเจ้าตัวนาฬิกาทรายทีหลังนะครับ จากนั้นครับคนงาน supply ที่ สิบเอ็ด เราก็จะส่งไปเก็บทองครับให้ครบ สาม คนนะ ส่งไปจนครบ สาม คนเลย เบอร์รี่ แปด ทอง สาม ครับผม อันนี้คือมาตรฐานในการขึ้นยุคนะ แล้วก็นี่เป็น trick อีกเล็กน้อยสำหรับเผ่า Delhi นะครับ ก็คือไม่ใช่เผ่า Delhi ต้องบอกว่าเป็นเผ่ากินเบอร์รี่ครับ เราสามารถส่ง scout เนี่ยวิ่งไปตัดแกะฝ่ายตรงข้ามได้ทันทีนะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บแกะต้นเกม ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอา scout มาส่งเนื้อก่อนเวลา สอง นาทีนะครับ นี่ครับเราก็จะส่งคนไปเก็บทองเรื่อยๆนะครับ จนครบสามปุ๊บพอเก็บทองครบสามปุ๊บครับเราก็จะส่งคนงาน supply ที่ สิบสี่ นะครับไปตัดต้นไม้นะ หลังจากนี้ครับส่งคนงานที่สร้างออกมาไปตัดต้นไม้ให้หมดเลยครับ เพราะว่า Delhi เนี่ยเป็นฝ่ายที่ใช้ไม้ในการเล่นเยอะมาก แล้วก็ต้นไม้ที่ส่งไปต้องเป็นต้นไม้ที่ตัดแล้วเท่านั้นนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลาแบบ สี่ วินะในการตัดต้นไม้หนึ่งต้นนะครับอืมมันต้องใช้แบบ สี่ วิในการตัดให้ล้มนะครับ เสียเวลามาก ชิวๆครับตอนจังหวะนี้นะ ที่จริงถ้าอยากขึ้นยุคเร็วกว่านี้ครับ ผมสามารถ drop off ได้นะ แต่เกมนี้ผม drop off ช้าไปหน่อยครับ พอทรัพยากรพร้อมขึ้นยุคครับ ส่ง สี่ คนที่เก็บเบอร์รี่นะครับไปต่อเจ้าตัว landmark นะ โดยที่ผมแนะนำว่าให้เป็น Tower of Victory นะครับ เพราะว่าเราจะสู้ในช่วงยุคสอง และ Tower เนี่ยมัน buff ทำให้ทหารราบของเราตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ หลังจากสร้าง landmark เสร็จก็อย่าลืม Rally Point กลับไปที่เก็บเบอร์รี่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับไม้ครบ ห้าสิบ ปุ๊บ สร้าง Lumber Camp ทันทีครับ เราจะได้อัปเกรดเทคโนโลยีตรงนี้ต่อนะ พอเราขึ้นยุคเสร็จแล้วครับ ก็ปล่อย สาม คนนี้เก็บทองไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนื่องจากเราต้องการพระอีกหนึ่งลูกครับผม ซึ่งมันจะทำให้การ research เนี่ยเร็วขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ และถ้าคุณผู้ชมสร้างพระนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้กดเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงที่เป็นเหมือนรูปแส้เลยนะ เพราะว่าเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับทำให้พระเนี่ยเวลาสร้างขึ้นมาแล้วพระจะไม่ออกไปไหนครับ คือถ้าตรงนี้เป็น off นะครับ พอพระสร้างเสร็จอะพระจะออกมาข้างนอกครับ มันก็จะทำให้เราแบบเสียเวลาในการไมโครพระอะนะ นี่ครับ ตัดไม้เรื่อยๆเลยครับ พอครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปุ๊บครับ เอาคนเก็บทองเนี่ยมาตัดไม้ทันทีนะครับ เห็นไหม ผมคิวพระทันที ยกเลิกเจ้าตัวนาฬิกาทรายทิ้งไปนะครับ อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็น trait พิเศษของ Delhi ด้วยครับ ที่เราเนี่ยอัปเกรดค้างไว้ได้นะ คือถ้าเป็นเผ่าอื่นเนี่ย ถ้าคุณยกเลิกปุ๊บมันหายทันทีนะครับ ไอ้ที่เรา research มาแบบเป็นนาทีอะแต่เผ่า Delhi สามารถเก็บไว้ได้นะครับ มาครับ Tower of Victory จะเสร็จแล้ว อ่ามีอีกนิดนึงครับ Tower of Victory เนี่ยมันจะ buff ทหารราบก็จริงใช่ไหม แต่การ buff ทหารราบของฝ่าย Delhi ครับ ก็คือคุณต้องสร้างพวกฐานทหารเนี่ยไว้ในออร่าที่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ คือถ้าคุณไปสร้าง barrack ไว้ตรงเนี้ย ทหารตรงนี้จะไม่ได้รับ buff นะครับ จนกว่าเราจะเอาตัวออร่าเนี่ยมาเชื่อมนะครับ ออร่าเนี่ยก็ได้จากการสร้างฐานพวกฐานทหารหรือว่าฐานพวก mill อะไรพวกนี้ครับ จะได้ออร่านะพื้นที่ออร่าครับปุ๊บสี่คนเรียบร้อยครับผม แล้วพอเราพอเราขึ้นยุคสองเสร็จใช่ไหมครับ อย่าลืมอัพเจ้าตัวนี้ทันทีครับ ถ้วยนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดหัวใจหลักของ Delhi ครับ เพราะว่ามันสามารถทำให้เราไปยึด Secret Site ได้ในช่วงยุคสองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ แล้วก็พอคุณผู้ชมขึ้นยุคสองปุ๊บก็อย่าลืมอัพเทคโนโลยีนะครับ โดยใน mill เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพเคียวก่อนนะ แล้วก็มาอัพไอตัว F นะครับ ไอรูปกวางนี่นะ แล้วก็ Profess นี่อันสุดท้ายเลย ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ ส่วนเจ้าตัว Lumber Camp ครับ ให้สลับเป็น Double Product นะ cancel นี้ไปก่อน Double Product มาก่อนครับ แล้วก็ค่อยอัพตัว Q แล้วก็ Mining Camp ครับ ก็อัพเจ้าตัว Mining Camp นี่ครับ มีอะไรอัพไปเลยครับผม <laughs> แต่ขอออเดอร์ดีๆหน่อย นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการเล่นอีก Delhi อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการลง production แรกครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม้แรกถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก อย่างเกมนี้ครับผมเลือกลง Blacksmith ก่อน เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นอัปสิทธิ์แล้วเขาขึ้น Economic Wing ก่อนครับ นั่นหมายความว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเล่น สอง ที ซี แล้วช่วงประมาณ สามถึงห้า นาทีต่อจากนี้ครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่ค่อยมีทหารมาสู้กับเราแน่นอน ดังนั้นผมก็สามารถโลภที่จะลง Blacksmith ก่อนได้ทำให้ผมเนี่ยสามารถอัปเกรดพร้อมก่อนที่ผมจะสู้ในช่วง เจ็ด นาทีครึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเจอฝ่ายตรงข้ามที่เป็นแบบโจรเป็นฝรั่งเศสเป็น rus ที่ใช้ในในยุคสองเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ลงเจ้าตัว barrack ก่อนนะครับ แล้วก็เอาพระที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยหนึ่งคนออกมาจากโบสถ์ก่อนแล้วก็มาเข้า barrack สร้างหอกสักประมาณ สามสี่ คนอัปเกรดชุดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาพระกลับเข้าไปในโบสถ์เหมือนเดิมนะครับ เราพร้อมที่จะกันได้นะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมเจอฝ่ายตรงข้ามที่เป็นฝ่ายที่แบบขึ้นยุคสามได้เร็วอย่างเช่น Holy Roman อย่างเงี้ยครับ ผมก็แนะนำให้ออกเจ้าตัวลงม้าแทนนะ Stable เอา สาม คนมาสร้างทันทีนะครับ เราจะได้ออกมาได้เร็วๆ แล้วก็ไปป่วนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ดึงให้เขาอยู่ยุคสองกับเราให้นานที่สุดครับผม เพราะถ้าฝ่ายตรงข้ามขึ้นยุคสามก่อนเนี่ยเราจะเล่นลำบากละ ใช้สามคนเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบพวก Holy Roman อะไรพวกเนี้ย อย่างเดิมครับ เอาพระออกจากโบสถ์นะ แล้วก็มาเข้าเจ้าตัว Stable นะครับ แล้วก็ชาวบ้านที่สร้างออกมาคนถัดไปนะครับ ก็ให้เก็บอาหารทันทีนะครับ ไม้แบบเหลือ แปดเก้า คนพอละ พอที่จะขึ้นแบบ production ชิ้นถัดไปนะ แต่เกมนี้นี่ผมลง Blacksmith ครับ ผมไม่ได้อยากป่วนฝ่ายตรงข้ามนะ คือถ้าฝ่ายตรงข้ามพยายามขึ้นยุคสามเร็วเนี่ย ผมก็จะเป็นลงม้าเนาะ แต่ถ้าเขาขึ้นไป สอง ที ซี ครับ Blacksmith อัปเกรด คือช่วงประมาณ สิบ นาทีแรกอะยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีทางปั๊มทหารสู้เราได้ครับ เราชิวๆนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ จังหวะนี้ผมก็ลงลงม้าก่อนนะ เพราะว่าผมจะไปป่วนฝ่ายตรงข้ามนิดๆหน่อยๆครับ ไปหยอกเล่นนะทำให้ฝ่ายตรงข้ามแบบภาวะพะวงหลังให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเทคโนโลยีของ Blacksmith อันนี้ก็มีลำดับการอัพเหมือนกันนะครับ โดยส่วนใหญ่แบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนใหญ่คนจะไปเจ้าตัวนี้ครับ บวก damage ธนูหนึ่ง เพราะว่า Delhi ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกลงเป็นลงม้าก่อน แล้วเราจะใช้ม้าไป control map ครับ พอเราลงม้าฝ่ายตรงข้ามต้องลงหอกครับ แล้วเราก็จะสร้างธนูเนี่ยไปเคาน์เตอร์อีกหนึ่งทีนะ ดังนั้น damage ธนูบวกหนึ่งเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าครับ แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามออกธนูเยอะก็อัพไอตัวนี้ต่อเลยครับ แต่ถ้าเกมไหนที่คุณผู้ชมรู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องใช้ธนูอ่ะ ก็สามารถมาอัพสายตีตีใกล้ได้นะ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะอัพ W S แล้วก็ไป A แล้วก็ไป Q นะครับ แต่ก็อย่างว่าครับมันแล้วแต่คุณผู้ชมนะแต่ละเกม อย่างเช่นบางเกมคุณผู้ชมแบบต้องการทำลายบ้านฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะอัพเจ้าตัว Siege Engineering ก่อนได้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นการเปลี่ยนนะ คือด้วยความที่ผมอ่ะจะใช้เป็นโรงม้าใช่ไหมแล้วม้ามันกินเนื้อหนักครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าคนเก็บไม้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คนเนี่ยมันพอละ ผมก็เลยจะสร้างคนงานคนถัดไปครับให้มาเก็บเนื้อนะเรื่อยๆเลย ม้ามากินเนื้อหนักจริงๆ แล้วก็เกมนี้ที่ผมลงสอง Blacksmith ก็อย่างที่ผมคาดการณ์ไว้ต้นเกมครับว่า สามถึงห้า นาทีแรกเนี่ยฝ่ายตรงข้ามไม่อยากสู้แน่นอนครับ ลง blacksmith ก่อน มันก็จะทำให้ในช่วง เจ็ด นาทีแรกเนี่ยเรามี สอง อัปเกรดที่นำฝ่ายตรงข้ามแน่นอนนะครับ พอสร้างโรงม้าเสร็จครับ ผมก็จะเอาพระนะครับหนึ่งคนออกจากโบสถ์มาเข้าโรงม้าครับในการปั๊มทำให้เราปั๊มม้าเร็วขึ้นนะ จาก ยี่สิบห้า วิครับ เดี๋ยวพอเข้าปุ๊บ จะเหลือที่ สิบสาม วิครับ เร็วขึ้นเกือบเท่านึงนะ เราจะปั๊มม้าในช่วงต้นเกมได้ไวมากๆนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ครับมีอีกนิดนึงนะ คือถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าม้าเราเริ่มเยอะละประมาณ สามสี่ ตัวครับ เราสามารถสลับพระมาไว้ลงธนูได้ทันทีนะครับ จะทำให้เราปั๊มธนูได้เร็วขึ้นนะ นี่ครับ ประมาณช่วง เจ็ด นาทีเนี่ย ที่จริงผมแนะนำว่าคุณผู้ชมสามารถเอาพระเนี่ยออกไปยืนตรง Secret Site ได้แล้วนะครับ เกมนี้ผมวิ่งออกมาช้าหน่อยนะ เลยทำให้แบบเราอาจจะยึดไปตอน เจ็ดนาทีสามสิบ อ่าใช่ผมคิดว่าถ้าผมเอาพระวิ่งออกมาเร็วกว่านี้ ผมอาจจะยึด Secret Site ได้ก่อน เจ็ดนาทีสามสิบ นะครับ เกมนี้ผมมองพลาดไปนิดนึง ก็ถ้าคุณผู้ชมจำง่ายๆครับ ประมาณ เจ็ด นาทีปุ๊บ ส่งพระวิ่งไปหา Secret Site ได้เลยครับ แล้วก็พระอีกหนึ่งรูปครับ อันนี้ผมแนะนำว่าคุณผู้ชม อันนี้คุณผู้ชมต้องมั่นใจก่อนนะครับว่ากองทหารฝ่ายเราเนี่ยมันเยอะเพียงพอนะ ถึงจะเอาพระที่อยู่ใน production หนึ่งรูปนะครับ ออกมายึด Secret Site อีกอันหนึ่งนะ เพราะว่าจุดสำคัญจริงๆของเราครับก็คือทหารเราเนี่ยต้องนำฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับ ถึงเราจะไปที่ Secret Site ได้นะ ไม่งั้นไปเราจะเสียเวลาเปล่านะครับ เอาสู้เอาเข้าแล้วเอาปั๊มทหารรัวๆจะดีกว่านะ แต่เกมนี้เหมือนผม scout แล้วเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามแบบทหารค่อนข้างน้อยครับ เนี่ย ผมวิ่งเข้ามาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามมีหอกประมาณ สองสาม คนเท่านั้นเอง ผมก็เลยแบบเอาพระออกจากเจ้าตัวโลธนูทันทีนะ แล้วก็วิ่งมานี่ครับ follow up ธนูมาสร้างเจ้าตัว wall ไว้ตรง Secret Site ทันทีนะครับ พระเราก็ move ไปอีกจุดหนึ่งนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะส่งธนูแบบมา wall ตามนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบ build order คร่าวๆละของฝ่าย Delhi นะครับ เป็น build order ที่แบบพื้นฐานมากๆนะ ถ้าคุณผู้ชมทำตาม build order นี้ได้ผมบอกเลยครับว่า Delhi นี่จะเป็นเผ่าที่แบบเก่งมากๆ คือช่วงกลางเกมอะยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีทางทหารมากกว่าเราแน่นอนครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการตัดสินใจ take fight ดีๆแล้วนะ คือ Delhi ครับมันเป็นฝ่ายที่แบบมันกดดันฝ่ายตรงข้ามมากๆเลยนะ คือถ้าคุณยึด Secret Site ได้ สาม จุดใช่ไหม มันจะเขาดาวสิบนาทีครับ Secret Site Victory แล้วถ้าเราทำได้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามแบบแพ้แน่นอน แล้วก็ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายที่เราไม่จำเป็นต้องเก็บทองใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะได้ทองจากการยึด Secret Site อยู่แล้วครับ ถ้าผมจะไม่ผิดประมาณ หนึ่ง จุดประมาณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือเปล่านะ มันเลยทำให้ฝ่าย Delhi ครับ เราไม่จำเป็นต้องส่งคนไปเก็บทองครับ ก็สามารถขึ้นยุคสามได้นะ ประมาณช่วง สิบถึงสิบเอ็ด นาทีนะครับ เราจะขึ้นยุคสามได้นะครับ หลังจากนี้ครับก็จะเป็นจังหวะที่เราแบบยึด Secret Site นะครับ พยายามสร้างกำแพง wall ให้ดีนะครับ แล้วก็เลือกจังหวะ fight ให้สวยนะครับ เราก็จะชนะเกมนี้ได้แบบไม่ยากนะ อันนี้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มจะบุกแล้วครับ เพราะว่าเขาจะปล่อยให้เรายึด Secret Site นานไม่ได้นะ ยิ่งยึดนานเรายิ่งรวยนะครับ อันนี้พอผม scout มาเห็นกองกำลังตรงนี้ปุ๊บ ผมส่งคนธนูกลับมาทันทีครับผม ก็ที่เหลือเอาไว้ก็ wall ไว้นะครับ อันนี้มีเรื่องแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมแบบยึด Secret Site เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมี สอง ตัวเลือกครับว่าพระตรงรูปนี้ครับสามารถยืนตรง relic ก็ได้ หรือว่าเราสามารถเอากลับไปใส่พวกลง production ก็ดีนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยกองทหารฝ่ายตรงข้ามมันเริ่มตีตื้นเรามาละ เราสามารถเอาพระเนี่ยย้อนกลับมาใส่เจ้าตัว production ได้นะครับ แล้วก็ตรงทองนี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเกมนั้นน่ะเนื้อขาดครับ เราสามารถลงตลาดเพื่อไปซื้อเนื้อได้นะครับ หรือว่าถ้าเกมนะครับคุณผู้ชมอยากจะเอาพระเนี่ยยืนคุมที่เจ้าตัว relic เอาไว้อะคุณผู้ชมก็สามารถสร้างเอาทองนะครับมาสร้างพระแล้วก็เข้า production ตรงนี้ได้นะ แต่ถ้าคุณผู้ชมสร้างพระก็อย่าลืมกดตัวนี้เป็น off ก่อนนะครับ ไม่งั้นพระจะอยู่ในโบสถ์อย่างเดียวเลยนะ อันนี้ครับฝ่ายตรงข้ามเริ่มร้อนรนครับผม เขาอยากจะบวกไฟนี้นะ แต่ว่ากองกำลังผมอะเยอะกว่า อันนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่พลาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของอัปเกรดนะ อัปเกรดผมนำฝ่ายตรงข้ามไปแล้วอะอันนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามเลือกลอยนิดนึงเขาอาจจะสู้ได้นะครับ นี่ครับเขา take fight พลาดแล้วนะ เราอัปเกรดเหนือกว่าครับผมกำลังเยอะกว่า อืมกำลังเราเยอะกว่ามากครับ อันนี้ก็เลือกสู้ครับ ธนูยิงหอก เอาม้าหอกไปฆ่าธนูนะ ชิวๆครับผม fight นี้ ทุกอย่างเรานำนะครับ นี่ครับ Delhi มันจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าคุณ fight ชนะสักหนึ่ง fight นะครับ ในช่วงแบบสิบนาทีแรกอะ Delhi แทบจะ auto win เลยทันที เห็นไหมครับ คุณผู้ชมดูทองผมดิ ทองผมลอยมากเลย เนื้อก็เช่นกัน นี่ครับ เนี่ยพอเราลง production เสร็จใช่ไหม ก็เหลือทิ้งคนเก็บไม้ไว้ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า คนนะครับ เอาไว้สำหรับการ war ไว้สำหรับการสร้าง production นะนะ นี่ ทอง แล้วก็นอกนั้นก็ส่งไปที่เนื้ออย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ Delhi ก็เป็นฝ่ายที่หิวเนื้อมากๆนะ อย่างที่ผมบอกไปว่า พอมันสร้างทหารลดลงครึ่งหนึ่งมันก็กินเนื้อเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดของ Delhi ก็คือการคุม node พวก node อาหารครับ พวกเบอร์รี่ พวกกวางนี่นะ คือในเกมนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าผมเล่นชิลมาก ปกติครับ Delhi เนี่ยจำเป็นต้องสร้าง tower ไว้ตรงพวก node อาหารด้วยนะครับ แต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามไม่สร้างโรงม้าเลย ดังนั้นผมก็เลยไม่สร้างเจ้าตัว tower เอาไว้นะ คุมอาหาร อันนี้ผมก็เลยแบบชิลๆเลยครับ แต่ถ้าเกมไหนคุณผู้ชมเห็นฝ่ายตรงข้ามออกมาเยอะเนี่ยจำเป็นต้องลง tower ทิ้งไว้นะ ถ้ามี ห้า คนก็ลงหนึ่ง tower ครับ แต่ถ้ามี แปด คนก็อาจจะลงสอง tower นะ save ชีวิตคนงานให้ได้มากที่สุดครับ อันนี้คือจุดอ่อนของ Delhi นะ คือ node อาหารครับผม เห็นไหมครับ ผมยึดตอน เจ็ด นาทีกว่าใช่ไหม ตอนนี้ สิบเอ็ด นาทีกว่าครับ ผมขึ้นยุคได้ละ ที่จริงอาจจะขึ้นยุคได้เร็วกว่านี้ครับ ถ้าผมสร้างตลาดเร็วกว่านี้แล้วซื้อเนื้อนะ อาจจะขึ้นยุคได้ประมาณ สิบ กว่านาทีครับผม ถือว่าเป็นฝ่ายที่เก่งมากๆ strong จัดๆนะครับ และถ้าเราชนะ fight ในช่วง สิบ นาทีแรกใช่ไหมครับ คือฝ่ายตรงข้ามจะไม่มีทางขึ้นยุค สาม ตามเราทันแน่นอนครับผม เพราะว่าเขาจำเป็นต้องเอาเนื้อไปสร้างทหารนะ ถ้าไม่สร้างก็โดนเราแบบบุกเข้าไปตีได้ง่ายๆครับ เกมนี้ผมพลาดหน่อยนะที่แบบไม่เอาพระไปยืนข้าง relic เอาไว้นะครับ หรือว่าไม่ยอมสร้างพระเนี่ยมาเข้าพวกฐาน production นะ เพราะว่าจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งก็คือในช่วงต้นขึ้นยุค สาม ครับ เราจำเป็นต้องอัพเสื้อนะ และถ้า Delhi ไม่มีพระอยู่แบบประจำพวกฐาน production เลยครับ มันใช้เวลาอัพถึง ห้า นาทีนะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆที่จริงผมจำเป็นต้องสร้างแบบพระเข้ามา production พวกนี้ได้ละ อันนี้ผม move ผมช้าไปนะครับ ห้า นาที ห้า นาที นานมาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับในการเล่น Delhi พอขึ้นยุค สาม ใช่ไหม ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมสร้างเจ้าตัวนี้ครับ barrack นะ แล้วก็เอา man-at-arms ถล่มครับ ที่จริง fight เนี่ยมันเป็น fight ที่ผมคิดว่าเราไม่ควรบวกนะครับ คืออย่าลืมไปครับว่าเราเพิ่งขึ้นยุค สาม มาใช่ไหม มันหมายความว่าทหารเราครับจะน้อยกว่าฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเราควรที่จะหลบหลังกำแพงครับผม ใช้กำแพงให้เป็นประโยชน์นะแบบ take fight หลังกำแพงนี่ครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามแบบต้องเจาะกำแพงเข้ามานะ เล่นยากๆครับ แล้วก็รอพวกเสื้อเนี่ยอัพเสร็จแล้วค่อยสู้ก็ได้นะครับ เกมนี้ที่ผมเลือก fight ผิด แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยมีจำนวนพอใช้ได้ครับ แล้วอัปเกรดเรานำครับเห็นไหม อัปเกรดเรานำทุกอย่างเลย นี่ครับ ผมใช้ความได้เปรียบจากการอัปเกรดนะครับ อย่างที่บอกไปว่า Delhi อ่ะช่วง สิบ นาทีแรกมันเก่งมากเลยนะ เพราะอัปเกรดมันจะนำฝ่ายตรงข้ามแน่นอนครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามจะสู้แบบแพ้เราชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่ครับ พอพระเข้าไปในฐาน barrack ปุ๊บเหลือ สิบเอ็ด วิครับจาก ยี่สิบสาม วิ ลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งปะเนี่ย <laughs> ผมงงกับเศษส่วนเกมนี้จริงๆเลย นี่ครับอ่าผมลืมพูดอีกอีกนิดนึง ไอตัว Landmark เอ สาม เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น Compound of Defender นะ เพราะว่าเราสามารถอัปเกรดเทคโนโลยีอันนี้ได้ครับ อันนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างคนงานที่ keep ได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณผู้ชมสร้างอันนี้เสร็จใช่ไหม แนะนำว่าให้กดอัปเกรด Z A S แล้วก็ X นะครับ สี่อันนี้นะเรียงระดับอย่างนี้ครับ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็อย่าลืมส่งคนมาเก็บหินด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะไปสร้าง keep นะ นี่ครับ เกมนี้มันก็เป็นของเราโดยสมบูรณ์แล้วครับ อันนี้เป็นวิธีการเล่นของ Delhi นะครับ คือคุณผู้ชมทำ timing ให้เป๊ะ take fight ให้ดี ยุค สอง ชนะ fight ให้ได้ช่วง สิบ นาทีแรก แล้วคุณผู้ชมจะ auto win ครับ เป็นฝ่ายที่แบบเล่นค่อนข้างง่ายนะ ไม่ใช่ค่อนข้างง่ายอ่ะ เป็นฝ่ายที่ concept การเล่นค่อนข้างง่ายครับ แต่ถ้ามาเล่นจริงก็อาจจะอาศัยเวลาในการฝึกฝนสักหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ และถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาพิมพ์แบ่งปันกันนะครับ และในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ